ต่อไปนะคะข้อ 4 เมื่อมีความเสียหายเกิดขึ้นมาแล้วเนี่ย เราผู้เป็นโจทก์เนี่ยที่ได้รับความเสียหายเราต้องการให้จำเลยเนี่ย คือเราจะบังคับจำเลยยังไง จะขอให้ศาลเนี่ยบังคับจำเลย ให้เราอย่างไรนะคะข้อที่ 4 ก็ เราก็ต้องเขียนลงไป ให้ดูตัวอย่างนะคะ ข้อ 4 นะ โจทก์ไม่ประสงค์ที่จะทำสัญญาจะซื้อจะขายกับจำเลยต่อไปโจทก์จึงได้มอบอำนาจให้ทนายความมีหนังสือถึงจำเลยเมื่อวันที่ 15 พฤษภาคม 2550 ส่งทางไปรษณีย์ลงทะเบียนตอบรับเพื่อบอกเลิกการจองซื้อที่ดินพร้อมบ้านกับจำเลยและให้จำเลยคืนเงินจำนวน 2 ล้านบาท ที่จำเลยได้รับไปจากโจทก์คืนให้แก่โจทก์ภายในวันที่ 31 พฤษภาคม 2550 จำเลยได้รับหนังสือแล้วเพิกเฉยรายละเอียดปรากฏตามหนังสือสำเนาหนังสือบอกเลิกสัญญาและสำเนาตอบรับของบริษัทไปรษณีย์ไทยจำกัด เอกสารท้ายคำฟ้องหมายเลข 9 ถึง 10 นะคะอันนี้คือข้อ 4 ที่โจทก์เนี่ยประสงค์ที่จะให้จำเลยทำอะไร เราประสงค์จะบอกเลิกสัญญาใช่ไหมคะในข้อนี้ก็บอกว่าเราไม่ต้องเรา คือจะยกเลิกสัญญาคือการบอกเลิกสัญญาแล้วก็ให้ชดใช้ แล้วก็ไม่เอาแล้ว ไม่ร่วมสังฆกรรมอะไรด้วยแล้วอะไรอย่างเงี้ย และอย่าลืมคำว่าตามสำเนา สัญญา ที่เราได้ทำกันนะคือตามสำเนาสัญญาซื้อขาย จะซื้อจะขายบอกเลิกเสร็จก็อ้างสำเนาจะซื้อจะขายแล้วก็อย่าลืมว่าเราส่งไปทางไปรษณีย์มันก็ต้องมีบริษัทไปรษณีย์ไทยแล้วก็หนังสือบอกเลิกสัญญานะคะ รายละเอียดปรากฏตามสำเนาหนังสือ บอกเลิกสัญญาและสำเนาใบตอบรับของบริษัทไปรษณีย์ไทยจำกัด เอกสารท้ายคำฟ้องหมายเลข9ถึง10นะคะ เพราะฉะนั้นน่ะ ถ้าเราไม่ต้องการ ค้าขายยกเลิกแล้วเราก็ต้องบอกยกเลิก จะซื้อจะขายหรือบอกยกเลิกการเช่าซื้อ หรือ บอกกล่าว บังคับจำนองนี้ กฎหมายใหม่ก็บอกว่าต้องบอกเกิน60วันนะถึงจะฟ้องได้เรื่องของจำนอง อันนี้นะคะอีกตัวอย่างหนึ่งนะคะให้ดูอีกตัวอย่างหนึ่ง ข้อ 4 นะคะให้ข้อ 4 ก่อนฟ้องคดีนี้โจทก์ได้มอบอำนาจให้ทนายความมีหนังสือทวงถามให้จำเลยทั้ง 4 ชำระค่าสินไหมทดแทนทางไปรษณีย์ส่งทางไปรษณีย์ลงทะเบียนตอบรับ และจำเลยทั้ง 4 ได้รับแล้วแต่เพิกเฉย รายละเอียดปรากฏตามสำเนาหนังสือทวงถามและใบตอบรับของบริษัทไปรษณีย์ไทยจำกัด เอกสารท้ายคำฟ้องหมายเลข 7 ถึง 14 ทำไม 7 ถึง 14 เพราะว่าเราส่งให้ 3 คนใช่ไหม1คนเนี่ยก็จะมี 2 รายการคือหนังสือบอกกล่าวทวงถาม 1 ฉบับ แล้วก็หนังสือตอบรับของบริษัทไปรษณีย์ไทยจำกัด เพราะฉะนั้น 1 คนก็เท่ากับ 2 ฉบับ นะคะ อันนี้ต้องดูให้ถูกต้องนะว่าเราส่งไปให้ใครกี่คน แล้วก็ 1 คนก็มี 2 ฉบับ เพราะฉะนั้นข้อ 4 เนี่ย มันเป็นเรื่องที่เราบอก เราต้องการที่จะบอกโจทก์ไอ้บอกศาลว่า เราจะ เอายังไงกับโจทก์ไอ้เอายังไงกับจำเลยนะ อ่ะ อีกข้อหนึ่งก็ได้อีกข้อหนึ่งก็ได้ การกระทำของจำเลยนี่มัน เอาใหม่ นะคะ ถ้าเราเทคนิคง่ายๆก็คือว่าดูไล่ไปจากหนังสือของสภานะ อีกข้อหนึ่งนะคะ การกระทำดังกล่าวของจำเลยเป็นการผิดสัญญาและละเมิดต่อโจทก์ทำให้โจทก์เสียหายจำเลยต้องรับผิดชดใช้ให้แก่โจทก์ดังนี้มีค่าอะไรบ้างเราก็เขียนไป 4.1 ค่าเช่าที่ค้างตั้งแต่เดือนไหนถึงเดือนไหนเป็นเวลาเท่าไหร่รวมแล้วเป็นเงินเท่าไหร่คิดดอกเบี้ยหรือไม่ยังไง แล้วก็ รวมค่าเช่าทั้งหมดเนี่ยค่าซ่อมเฟอร์นิเจอร์ค่าแจกันที่เขาทำให้เราเสียหายแล้วก็บอกว่าก่อนฟ้องเนี่ยโจทก์ได้มีหนังสือบอกกล่าวทวงถามให้จำเลยชำระค่าเช่าที่ค้างค่าเสียหายที่เลิกสัญญาเช่าก่อนกำหนดค่าซ่อมเฟอร์นิเจอร์และให้ส่งแจกันลายคามให้แก่โจทก์มันเอาแจกันลายคามไปด้วย แล้วก็ส่งทางไปรษณีย์ไปลงทะเบียนตอบรับจำเลยได้รับแล้วเพิกเฉยรายละเอียดปรากฏตามสำเนาหนังสือทวงถามและใบตอบรับของบริษัทไปรษณีย์ไทยจำกัด เอกสารท้ายคำฟ้องหมายเลข 3 และ 4 นะคะอย่าลืม ห้ามลืมเด็ดขาด อ้างสำเนาเอกสารนะคะ โอเคนะคะ สวัสดีค่ะ